ก็สั่งว่าใจเต้น บอกเธอใช่คนอื่นว่าไม่ก็ว่าใช่เพราะว่าใจฉันเอง รักเสียงเพลงของเธอ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจให้เธอมากทุกวันรักเธอแล้วใจแต่มีเสียงเพลงให้ใจคือเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเมื่อใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในท้องของเรา
เรามีนักร้องรับเชิญนะคะพี่ปะแป้งค่ะ
จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจให้เธอมากทุกวัน
รักเธอแล้วใจเป็นเสียงเพลงให้ใจคือเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า
เอาเมื่อใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนที่สองของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในสองของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ลุกขึ้นเต้นแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รับชมต่อกันเลยนะคะกับพี่ปะแป้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องข่าวดีด้วยนะคะที่ส่งต่อเวทีให้กับหนูนะคะก็วันนี้นำมาสองผลงานเพลงด้วยกันนะคะนำมาร้องให้แฟนๆสุพรรณบุรีได้ฟังกันนะคะไปฟังเพลงแรกกันเลยค่ะสาวบางปลาม้าค่ะ ขอบคุณเสียงกรี๊ดจากทางนู้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สาวบางปลาม้าหน้าตาบานบาน สุพรรณเมืองเนอ ขอนำเสนอตัวเป็น นักร้ ง รักการร้องเพลงเป็นนักหนา แก้วเสียงลีลาท่วงทำนองอาจจะเป็นร้องแต่ร้องด้วยใจ สาวบางปลามาหน้าตาไม่สวยไม่รวยหรอกพี่ พ่อแม่ก็มีพอกินพอใช้ ทุกวันช่วยแม่เรื่องหุงหา ช่วยพ่อทำนาเลี้ยงวัวควายประกวดที่ไหน ไปขึ้นเวที เขาว่า นักร้อง นั้นไม่แน่นอนลุ่มลุ่มดอนดอนดังแล้วดับลง ก็มีขอบคุณค่ะ มีหิวมีอิ่มต้องยิ้มฟื้นอกตรมหน้าชื่นขึ้นเวที แต่ใจดวงนี้ ไม่มีวันไหว ช่วยเชียร์ส่งเสริมเติมให้โด่งดังเหมือนอย่างรุ่นพี่สุพรรณนั้นมี นักร้องมากหลาย พุ่มพวงสายันแม่ขวัญจิตย้อนดูอดีตยิ่งมากมายจะจำเอาไว้ ไอ้ดอนอย่างดี ขอบคุณแสงไฟจากทางนู้นด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย เขา ว่านักร้องนั้นไม่แน่นอนลุ่มลุ่มดอนดอนดังแล้วดับลง ก็มี หิวมีอิ่มต้องยิ้มฟื้นอกตรมหน้าชื่นขึ้นเวที แต่ใจดวงนี้ไม่มีวันไหว ช่วยเชียร์ส่งเสริมเติมให้โด่งดัง เหมือนอย่างรุ่นพี่สุพรรณนั้นมีนักร้องมากหลาย พุ่มพวงสายันแม่ขวัญจิตย้อนดูอดีตยิ่งมากมาย จะจำเอาไว้ ไอ้ดอนอย่างดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยด้วยนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากฝั่งโน้นด้วยนะคะ คุ้นๆจังเลยอ่ะ เหมือนเคยเห็น แซมหมูสวัสดีค่ะ ค่ะก็ชื่อปะแป้งพลอยชมพูนะคะ เป็นศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ เป็นเด็กสุพรรณบุรีโดยแท้เลยนะคะ ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ได้เป็นศิลปินในซีซั่น6นะคะ ก็ตอนนี้มีผลงานเพลงอยู่2ผลงานเพลงด้วยกันนะคะ มีเพลงทองดำและเพลงหอบฝันสู่เมืองใหญ่นะคะ ก็ วันนี้ก็นำผลงานเพลงซิงเกิลแรกมาร้องให้ทุกๆท่านฟังด้วยนะคะ ชื่อบทเพลงว่า <laughs> ทองดำนะคะ ก็ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ หนูเพิ่งเป็นศิลปินใหม่เมื่อ ปีที่แล้วนะคะ ก็ อยากให้แฟนๆชาวสุพรรณบุรีนะคะ ก็ <laughs> เป็นกำลังใจแล้วก็คอยผลักดันหนูแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องปากแป้งนะคะน้องปากแป้งไมค์ทองคำนะคะนางสาวพลอยชมพูล้อมเศรษฐีนะคะจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะ
เดี๋ยวขอพูดคุยกับน้องปะแป้งซะหน่อยนะคะค่ะก็ก่อนอื่นเลยอยากจะให้แนะนำตัวนะคะตอนนี้นะคะทำอะไรศึกษาที่ไหนนะคะ
ตรงกลางเลยไหม มา
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูปะแป้งพลอยชมพูลอมเศรษฐีนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีค่ะ
อ้าวเสียงวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีจ้า
ค่ะ
น่ารักมากเลยนะแฟนคลับหนูเนี่ย
เดี๋ยวเราต้อง ขอขยับมาทางนี้หน่อยนะคะ
ขยับนิดหนึ่งลูกขยับนิดหนึ่งเดี๋ยว
โอเคค่ะ
โอ้ยจ้าพ่อคุณแม่คุณได้ยินแล้วแหละเอ้ยเชียร์กันหน้าดูเลยน่ารักมากร้องเพลงเพราะมากเสียง
ขอบคุณค่ะ
ใส กังวานจริงๆนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆสุดยอดใสเลือดนะความเป็นสุพรรณบุรีสุพรรณสุพรรณน่ารักมาก
ใช่ สุพรรณมากเลยค่ะ
<laughs> อยากให้น้องกล่าวถึงความภาคภูมิใจของความเป็นเยาวชนคนดีศรีสุพรรณ
ก็ ความอะไรนะคะ
ความภาคภูมิใจ
ความภาคภูมิใจของหนูก็คือการทำความดีแล้ว
ค่ะ
มีคนรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ทำถูกต้องและเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ทำตามเราอันนี้รู้สึกดีมากอย่างเช่นหนูได้เป็นศิลปินอย่างเงี้ยค่ะก็พอได้เห็น หลายๆท่านที่มีความฝันอยากเป็นศิลปินอยากเป็นนักร้องอยากเป็น
แดนเซอร์หลายๆอย่างเนี้ยค่ะพอเห็นความตั้งใจก็รู้สึกว่า เราก็สามารถที่จะเป็นไอดอลของใครๆได้เหมือนกัน
สุดยอดจริงๆนะนำความเป็นศิลปินใส่เลือดสุพรรณเพราะว่าจริงๆแล้วสุพรรณบุรีศิลปินนักร้องนะดังๆเยอะมากนะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็น้องสาวคนนี้แหละ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องปะแป้งนะคะ
ค่ะ
สุดยอดจริงๆ
เดี๋ยวให้น้องปะแป้งพักก่อนแล้วกันนะคะ
ครับผม
ค่ะก็ขอเสียงอีกครั้งให้กับน้องปะแป้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ